สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะพบกับรายการสร้างเสริมเติมความรู้ทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ลงลึกในสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยโดยมีวิทยากรผู้สอนเก่งนะคะเป็นคุณครูที่มีรางวัลรับรองเยอะแยะเลยแต่นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเชิญคุณครูมาสิ่งสำคัญก็คือคุณครูเต็มอกเต็มใจนะคะที่จะมาช่วยสอนพวกเราให้มีความแม่นยำในภาษาไทยมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการเรียนหรือนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันช่วยกันทำรงคุณค่าภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะสมและงดงามยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะวันนี้คุณครูใจดีของเราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะให้ความรู้กับเราต่อไปพบกับคุณครูใจเด็ดหวานชะเอมซึ่งปกติเราจะเรียกว่าอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมไม่ว่าจะเป็นครูหรือเป็นอาจารย์แต่ท่านก็สอนเราได้สนุกทีเดียวสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอแล้วก็นักศึกษากศน.ที่รักทุกคนนะครับ
เชื่อว่าตอนนี้อาจจะมีแฟนๆรายการอื่นๆตามมาฟังอาจารย์ใจเด็ดด้วยล่ะค่ะโดยเฉพาะน่าจะมีคุณละเมียดกลกิจจากวังตะกูนครปฐมนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่อยากจะให้เรามีภาษาไทยเพิ่มขึ้นจังหวะที่ท่านเขียนจดหมายเข้ามาเราก็เปิดรายการนี้พอดีเลยค่ะ
ครับก็เรียนท่านอาจารย์ละเมียดนะครับถ้าท่านฟังอยู่แล้วก็มีสิ่งใดที่จะให้เป็นคำแนะนำผมกับอาจารย์พนอยินดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ถือว่าเราเป็นผู้เก่งกล้าสามารถแต่เราอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างในภาษาไทยซึ่งหลายๆคนเนี่ยรู้แล้วก็ทราบอย่างลึกซึ้งมากกว่าเรานะครับอาจารย์พนอเพราะนั้นยินดีนะครับยินดีจะรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ บางท่านเนี่ยสามารถที่จะบอกประวัติที่มาของคำสำนวนแล้วก็ที่ใช้ให้เราได้กระจ่างมากขึ้น
โอ้ดีมากครับ
ซึ่งดิฉันได้รับความกรุณาเนี้ยจากรายการอื่นๆเสมอเลยค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราคงจะมีแบบฝึกหัดมาให้นักศึกษาได้ลองคิดกันใช่ไหมคะอาจารย์ใจเด็ด
ใช่ครับ จะเริ่มเลยไหมครับ
เชิญค่ะ
นักศึกษากศน.ที่รักนะครับท่านผู้ปกครองนะครับเพื่อนครูภาษาไทยแล้วก็ท่านผู้รับฟังทั้งหลายนะครับ
นักเรียนในโรงเรียนด้วยก็ได้ค่ะตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้ว
ครับ วันนี้จะเป็นการทดสอบเรื่องของกลุ่มคำหรือวลีนะครับ
ค่ะ
ตั้งใจฟังโจทย์นะครับขณะเดียวกันถ้าใครฟังไม่ทัน
จดได้จดด้วย
จดเลยนะครับ
ค่ะ ดิฉันจะชวนให้ทุกคนเนี่ยจดตามนะคะ ลายมือหวัดๆของเราเนี่ยแหละค่ะ จดไปก่อน เพราะว่านี่คือเทคนิคการเรียนอย่างหนึ่งของดิฉันเมื่อสมัยที่ไปเรียนหนังสือนะคะ เรามีความรู้สึกว่าอาจารย์สอนเนี่ยท่านไม่ได้บอกในตำราทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จดยึกยือยึกยือยึกยือไปก่อน กลับถึงบ้านเมื่อไหร่ลอกใหม่สวยๆ โอ้จำแม่นค่ะ
ครับเริ่มข้อแรกนะครับข้อใดเป็นกลุ่มคำโจทย์ถามนะครับว่าข้อใดเป็นกลุ่มคำข้อ1นอนหลับสนิท1นอนหลับสนิท2นอนลงเดี๋ยวนี้ นอนลงเดี๋ยวนี้ ข้อที่3นะครับอย่านอนดึก อย่านอนดึก ข้อ4นอนหน่อยนะ ข้อ4นะครับนอนหน่อยนะ
มันเหมือนกันหมดเลยค่ะอาจารย์ใจเด็ด <laughs> นักศึกษาคะพิจารณาให้ดีนะคะ กลุ่มคำหรือวลีนั้นจะยังไม่ทราบความหมายสมบูรณ์ชัดเจน เหมือนจะรู้แต่ยังไม่ชัดเจน อาจารย์ใจเด็ดจะใช้คำว่าเกือบ
เกือบจะเข้าใจอ่านแล้วเกือบจะเข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้คำเฉลยยังไม่บอกดีกว่านะครับอาจารย์พนอเรา
ค่ะ เรามาชวนเขาวิเคราะห์กันก่อน
ข้อแรกนะครับนอนหลับสนิท อาจารย์นึกถึงคำว่านอนหลับสนิทนักศึกษานึกถึงคำว่านอนหลับสนิท คือถึงแม้ว่าข้อความนี้นะครับเมื่อเราพูดไปแล้วเนี่ย ฟังดูแล้วเนี่ยเข้าใจหรือไม่เข้าใจครับนอนหลับสนิท เราอาจจะเห็นภาพคนนอนแล้วก็กำลังอยู่ในท่าที่สบายที่สุดเนี่ยเราก็บอกนอนหลับสนิท
ค่ะ
สื่อสารได้ไหมครับ
ยังไม่รู้ว่าใครนอนนะคะ
ก็เราก็มองเห็นนะครับว่าเขานอนอยู่แล้วแหละเพราะว่าอยู่ๆเราไม่เห็นคนนอนแต่เราบอกนอนหลับสนิทคงไม่ใช่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นลักษณะที่มีคนนอนอาจจะเป็นไปได้ที่ละประธานไว้นักศึกษาเข้าใจคำว่าละประธานไหมครับคือละเว้นประธานบางทีสมมุติว่านักศึกษาก็ดีหรือผู้ฟังก็ดีนะครับเปิดประตูห้องเข้าไปแล้วพบว่ามีคนนอนอยู่ สมมุติคนที่นอนคือน้องก็มองเห็นว่าน้องนอนอยู่นักศึกษาก็อาจจะบอกว่าน้องนอนหลับสนิทแต่จริงๆไม่ต้องแล้วเพราะว่าเราอยู่ต่อหน้าน้องอยู่แล้วเนี่ยเราก็เปิดประตูเข้าไปนอนหลับสนิทแล้วก็ปิดประตูออกมาอย่างนี้คือละประธานไว้ไม่ต้องใส่ถึงอย่างไรก็ตามแต่แม้จะไม่มีประธานให้เรามองเห็นเนี่ยแต่นอนหลับสนิทนี่ก็ถือว่าสื่อสารได้เข้าใจ
ค่ะ
รู้เรื่องดี ตรงนี้ก็ไม่ใช่กลุ่มคำครับอาจารย์พนอ
โอ้อย่างนี้เป็นประโยคแล้วเหรอคะ
เป็นแล้วครับเป็นแล้วครับ
เป็นประโยคที่ละประธานเอาไว้
ละประธานไว้
โอ้โหนักศึกษางงไหมคะ
ละเว้นประธานไว้
อันนี้ค่อยๆคิดนะคะ แล้วก็จดประโยคที่อาจารย์ใจเด็ดบอกเมื่อสักครู่นี้ไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวไปเจออีกจะได้ไม่งง
ครับ
2ค่ะ
นอนลงเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นคำสั่ง
ชัดเจนมากเลยนะครับคือถ้าเราเดินอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยแล้วเราพูดว่านอนลงเดี๋ยวนี้คงไม่มีใครทำอย่างนั้น
ค่ะ
คนจะทำอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าตัวเราเองนะครับเจอสุนัขที่เราเลี้ยงไว้น่ารักน่าเอ็นดูแต่ว่ามันก็ยืนขึ้นตะกุยเราอะไรต่ออะไรเราก็อาจจะสั่งหรือดุว่า
ค่ะ
นอนลงเดี๋ยวนี้แสดงว่าเนื้อความเนี้ยสื่อสารรู้เรื่องนะครับ
เข้าใจว่าให้ทำอะไร
ใช่ครับเราสั่งใครใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างเนี้ยไม่เป็นกลุ่มคำครับเพราะว่าถือว่าเขาละประธานไว้ละกรรมไว้ไม่ได้ใส่กรรมหรือประธานไว้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นสุนัขผมก็จะบอกว่าสุนัขนอนลงเดี๋ยวนี้เราคงไม่พูด
ค่ะ ไอ้ตูบนอนเดี๋ยวนี้
บางทีเราไม่ต้องบอกชื่อก็เราอยู่กับใครเราก็หมายถึงตรงนั้นอยู่แล้วนะครับอาจารย์นะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ ดิฉันชวนนักศึกษาคิดตามนะคะเพราะว่าโอ้
ครับ
ถ้าดิฉันเห็นนี่อาจจะกาว่า อุ๊ย ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้ไปแล้ว
<laughs> นะครับ
อ้าวนอนลงเดี๋ยวนี้
ครับก็หมายถึงว่าละประธานอีกเหมือนกันเพราะเราสั่งให้ใครก็ตามนอนเนี่ยนั่นคือประธาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อย่านอนดึก เช่นเดียวกันทั้งประโยคที่1 2และ3ที่ผ่านมานักศึกษาครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นตัวประธานในข้อความเหล่านั้นนะครับแต่ว่าไม่มีใครพูดขึ้นลอยๆไม่มีใครไม่เจออะไรเลยเดินอยู่คนเดียวหรือว่านั่งอยู่ในห้องคนเดียวแล้วก็พูดว่าอย่านอนดึกมันไม่ใช่บอกตัวเราเองนะครับต้องบอกใครสักคนหนึ่งแต่เราละไว้ไงครับ
ค่ะ
เราละประธานไว้ อาจจะมีอย่างมากก็อย่านอนดึกนะลูกอาจจะมีแค่ตรงนั้นแต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเลยพอเจอลูกอย่านอนดึก
ค่ะ
อย่างเงี้ยแค่นี้ก็ถือว่าเข้าใจ
<chuckles> ค่ะ
ละประธานไว้นะครับก็ไม่เป็นกลุ่มคำถูกไหมครับในเมื่อถ้าประโยคเต็มๆแล้วมีประธานแต่ว่าเราเขียนโดยไม่มีประธานแต่ว่าอาจารย์พนอครับที่เราไม่ได้เขียนอย่างนี้นี่คือประโยคภาษาพูด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับเป็นภาษาพูด
ค่ะค่ะ
นะครับ
ดิฉันเข้าใจตรงนี้เอง ก็ยังนั่งงงๆ เอ๊ะ เป็นประโยคยังไง ไม่เห็นครบเลย นักศึกษาหลายคนก็คงจะเปรียบเทียบเหมือนดิฉันแหละค่ะ เพราะว่ากฎของเราต้องมีภาคประธาน มีภาคแสดง มีกรรมอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งพื้นฐานของนักศึกษานะมีอยู่แล้ว ตรงนี้ยังงงๆอยู่ พออาจารย์เจเด็ดบอกว่านี่แหละเป็นประโยคที่ใช้ในภาษาพูดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ก็เลยเข้าใจชัดขึ้น
ครับ
อย่างนี้อาจารย์ต้องเฉลยข้อสุดท้ายแน่ๆเลย
แล้ว ให้สังเกตอีกนิดหนึ่งว่า นอนหลับสนิทก็ดีนะครับนอนลงเดี๋ยวนี้ก็ดีอย่านอนดึกก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้กับคน เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อคนก็ได้เพราะเราสนทนากับคนนะครับ
ค่ะ
ส่วนในข้อ4นะครับนอนหน่อยนะ เรานึกถึงคำว่านอนหน่อยนะ ผมพูดกับใครครับ
พูดกับตัวเอง
ก็ได้
หรือพูดกับคนอื่นก็ได้
ครับ
เช่น ดิฉันนั่งอยู่ดูโทรทัศน์อาจจะง่วงๆนอน ก็อาจจะรำพึงขึ้นมา นอนหน่อยนะ ได้ไหมคะอย่างนี้
ได้ครับได้แต่ว่าอาจารย์แน่ใจนะว่าอาจารย์จะเป็นคนพูดประโยคนี้ หรือพูดให้คนอื่นฟังหรือพูดเอง นอนหน่อยนะเนี่ยไม่ใช่ประโยคคำสั่งไม่ใช่ประโยคขอร้องไม่ใช่ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารเราไม่ทราบครับว่าใครคือประธาน
ค่ะ
เดาไม่ได้เลยนะครับทวนนิดนึงนอนหลับสนิทคือเราเห็นบุคคลนอนอยู่
ค่ะ
เราถึงพูดประโยคนี้ได้เราจะไม่พูดขึ้นมาลอยๆถูกไหมครับต้องมีประธานแน่นอนแต่เราไม่พูดถึงซึ่งในภาษาไทยเรียกว่าละไว้หรือละเว้นไม่ต้องใส่ประธานก็สามารถสื่อสารได้นะครับนอนลงเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นประโยคคำสั่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องมีใครสักคนหนึ่งที่รองรับคำสั่งของเราเราถึงจะสั่งเดินอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับใครก็ตามแต่เนี่ยเราต้องสั่งแต่ถ้าอยู่คนเดียวเราคงสั่งใครไม่ได้เพราะฉะนั้นประโยคอย่างนี้ละประธานนะครับละเว้นอย่านอนดึกนี่ก็เหมือนกันคือสั่งแล้วมีผู้รองรับถูกไหมครับคือมีประธานหรือมีกรรมมารองรับในสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วที่เราสั่งแต่นอนหน่อยนะเหมือนพูดออกมาลอยๆเหมือนจะว่าเป็นอุทานก็ไม่เชิงเพียงแต่ว่าอาจจะกล่าวขึ้นมาโดยไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรเลย
ค่ะ
จะไปเดินเจอคนแล้วบอกนอนหน่อยนะเขาก็คงไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแค่คำว่าไม่เข้าใจมันก็คือเกือบจะเป็นข้อความแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนอนหน่อยนะเนี่ยเต็มที่ก็คือแค่กลุ่มคำเท่านั้น
ค่ะ รำพึงขึ้นมา
เหมือนลำพึงขึ้นมา
ปรารภออกมา
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ได้สั่งใครไม่ได้ขอร้องใครไม่ได้เล่าอะไรเลยนอนหน่อยนะ
เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยความหมายไม่ชัดเจนที่สุดในบรรดาตัวเลือก4ข้อ
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อถามว่าข้อใดเป็นกลุ่มคำจากคำตอบที่มีให้เลือกคือ นอนหลับสนิท นอนลงเดี๋ยวนี้ อย่านอนดึก และนอนหน่อยนะ อาจารย์ใจเด็ดต้องเฉลย นอนหน่อยนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับครับเพราะว่าสื่อสารไม่ชัดเจนที่สุดก็เป็นกลุ่มคำนะครับ
ค่ะ
เสียเวลาเป็นมากหน่อยนะฮะแต่ว่าอยากให้นักศึกษาเนี่ยได้มองตามให้ทันนะครับ
เหมือนดิฉันเลย จะได้มองตามให้ทัน
ครับต่อไปครับนักศึกษาครับข้อ2นะครับข้อใดเป็นกลุ่มคำบุพบท ข้อใดเป็นกลุ่มคำบุพบทนะครับ คำบุพบททวนนิดนึงก็คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างคำกับคำสิ่งที่คู่กับบุพบทจำได้ไหมครับคราวที่แล้วครูกับอาจารย์พนอได้อธิบายให้ฟังแล้วถ้าเชื่อมประโยคกับประโยคก็คือ
สันธานค่ะ
คำสันธานถ้าเชื่อมระหว่างคำกับคำด้วยกันเนี่ย
บุพบทค่ะ
บุพบทนะครับฟังโจทย์นะครับบางคนชอบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนชอบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปลาว่ายบนผิวน้ำ ปลาว่ายบนผิวน้ำ ฉันเดินเล่นในระหว่างรอเธอ ฉันเดินเล่นในระหว่างรอเธอ ข้อสุดท้ายครับไฟในอย่านำออก ไฟในอย่านำออก เห็นคำตอบ4ข้อนี้จับเป็นคู่ได้2คู่ด้วยกัน ก็คือข้อ1กับข้อ2คู่กัน และข้อ3กับข้อ4คู่กันอาจารย์พนอเห็นไหมครับ ข้อ1กับข้อ2นั้นน่ะมีคำว่าบนข้อ 3ข้อ4มีคำว่าใน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บทำให้เราง่ายขึ้นก็หมายความว่าระหว่างข้อ1กับข้อ2เนี่ยเราตัดสิน1ข้อ ใช่หรือไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ทั้ง2ข้อ
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างข้อ3ข้อ4เราก็มาพิจารณาแค่2ข้อนี้ถ้าข้อไหนใช่ก็แสดงว่าข้อนั้นต้องเป็นคำตอบถูกไหมครับ
ค่ะ
เรามาดูบางคนชอบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่า บนบานเนี่ย
อันนี้เป็นกริยาแน่ๆเลย <chuckles>
แน่นอนเลยครับมันเป็นอาการกระทำถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบนบานเนี่ยต้องไม่ใช่บุพบทแน่
การกระทำ ค่ะ ค่ะ
นะครับนักศึกษาอย่าไปมองว่าชอบกับบานติดกันได้เพราะมีคำว่าบนมาติดไม่ใช่นะครับบนบานเป็นคำอะไรครับ เป็นกลุ่ม
เป็นกริยาเป็นกลุ่มคำ
คำกริยาคือแสดงอาการนะครับปลาว่ายบนผิวน้ำ
ค่ะ
ปลาว่ายบนผิวน้ำดูให้ดีปลาว่ายบนผิวน้ำ บนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นบุพบทครับเก่งมากเลยเพราะเชื่อมระหว่างว่ายกับผิว
เป็นบุพบท เป็นบุพบท ค่ะ
ถูกไหมครับปลาว่ายแล้วก็มีบุพบทบนเนี่ยมาเชื่อมให้ต่อคำว่าผิวน้ำบนเนี่ยเป็นคำบุพบทก็ถูกแล้วสิครับเนี่ย
ก็ถูกค่ะแต่ว่าเป็นแค่บุพบทแต่โจทย์บอกว่ากลุ่มคำบุพบท
แล้วครับ นักศึกษามองเห็นตรงนี้ไหมครับอย่ารีบร้อนนะครับอย่ารีบร้อนพอเห็นคำว่าบนอุ้ยบุพบทใช่แน่
โดนหลอกเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะโจทย์ถามว่ากลุ่มคำบุพบท เรามาดูข้อ3ต่อนะครับฉันเดินเล่นในระหว่างรอเธอกับข้อ4ไฟในอย่านำออก ตอนนี้ก็คือให้เปรียบเทียบคำว่าในทั้งสองคำนะครับ
ค่ะ
ฉันเดินเล่นในระหว่างรอเธอ กับไฟในไฟเนี่ยมีไฟในไฟนอก
ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นในถ้าอยู่ติดกับไฟแล้วบอกลักษณะของไฟให้ละเอียดขึ้นในจะเป็นคำ
บุพบท
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ไฟจะเป็นคำ
อ๋อเดี๋ยวนะคะไฟเป็นคำนามค่ะ
ไฟเป็นคำนามครับในเป็นวิเศษ
เดี๋ยว อ๋อ
นักศึกษานึกออกไหมครับคำที่บอกลักษณะของไฟให้ละเอียดขึ้นนะครับ
เห็นไหมนักศึกษา อย่าว่าแต่นักศึกษาจะถูกหลอกเลยค่ะพนอยังถูกอาจารย์ใจเด็ดหลอกเลยค่ะ
ครับ
อุ้ยงงค่ะไฟเป็นนามใช่ไหมคะ
คำนามใช่ครับใช่
แล้วในเป็นวิเศษมาขยายไฟ
ถูกต้องครับ
ซึ่งคำคู่นี้ไม่ได้หมายถึงไฟที่จุดติดเอาไว้หุงต้ม
ใช่ครับ
แต่เป็นอะไรนะคะสำนวนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ ถ้าเราจะคิดกันง่ายๆเนี่ยนะครับเอาแค่คำว่าไฟมาตั้งไว้เป็นหลักเนี่ยแล้วก็นักศึกษาหาคำขยายมาใส่ไฟร้อนไฟเย็นไฟในไฟนอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไฟ แรงไฟอ่อน
ไฟสุมซวงแหม
<laughs> มีคำอีกตั้งมากมายหลายคำที่เอามาต่อจากคำว่าไฟทำให้คำว่าไฟละเอียดชัดเจนขึ้นเรามองแค่นี้ก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นแค่ วิเศษขยายเฉยๆนะครับบอกสถานที่ใช่ไหมครับ
วิเศษ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเนี่ยไม่ใช่บุพบทแล้วเหลือข้อเดียวก็คือฉันเดินเล่นใน
ระหว่างรอเธอก็เป็น
ระหว่างรอเธอ ในระหว่างรอเธอยาวมากเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็นอะไรครับ
เป็นกลุ่มคำบุพบท
บุพบท เก่งมากครับ
ทีนี้อะไรล่ะคะที่มาบวกกับในเป็นกลุ่มคำ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยฉันเดินเล่นเดินเล่นเพื่ออะไรครับ
รอเธอ
ใช่ครับ
รอใครคนหนึ่ง
ใช่ก็คือเชื่อมคำว่าเล่นกับรอแต่ว่าไม่ใช้คำว่าในคำเดียวแต่ใช้กลุ่มคำว่าในระหว่างเป็นกลุ่มคำบุพบทนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้พูดแค่ว่าฉันเดินเล่นระหว่างรอเธอก็เข้าใจแล้ว
ได้ครับได้ครับ
แต่พอเอาในเข้ามาอีกเนี่ยมันก็ทำให้ภาษาดูสละสลวยขึ้น
ครับอาจารย์จะตัดทิ้งหมดเลยก็ได้นักศึกษาครับเราตัดทิ้งได้เลยนะครับฉันเดินเล่นรอเธอ
ค่ะเราใช้ในชีวิตประจำวัน
ฉันเดินเล่นรอเธอพูดได้เลยครับ
ฉันซื้อของรอแม่
ครับอย่างนี้เขาเรียกว่าละคำบุพบท บางประโยคเราจะเจอในภาษาไทยที่ไม่ใส่คำบุพบทอย่างเช่นฉันไปโรงเรียนนักศึกษาเคยเจอไหมครับประโยคง่ายๆฉันไปโรงเรียน
ค่ะ ฉันไปที่โรงเรียน
จริงๆเต็มๆเนี่ยต้องพูดอย่างที่อาจารย์พนอพูดคือฉันไปที่โรงเรียนแต่เราละบุพบทไว้ไม่ใช้นะครับอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในข้อ2เนี่ยก็ได้คำตอบแล้วครับว่าคำว่าบนบานเนี่ยเป็นคำกริยาบนผิวน้ำบนเนี่ยเป็นคำบุพบทจริงแต่โจทย์ถามว่ากลุ่มคำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฉันเดินเล่นในระหว่างรอเธอเนี่ยในระหว่างรอเธอจึงเป็นกลุ่มคำบุพบทส่วนไฟในอย่านำออกในคำนี้เป็นคำวิเศษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์ใจเดชดิฉันถามแทนนักศึกษาหนึ่งคำ
ครับ ครับ
แหมอย่าว่าช่างสงสัยเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่านักศึกษาอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับคำว่าบนบานสักเท่าไหร่อาจจะเคยได้ยินแค่บนเฉยๆซึ่งเราคุ้นใช่ไหมคะเราได้ยินในข่าวโน่นนี่นั่นบ่อยๆ
ครับ ครับ
หรือในครอบครัวของนักศึกษาเองก็อาจจะเคยทำ
ครับ
รวมทั้งตัวคุณผู้ฟังด้วยแหละนะคะเพราะว่านี่คือเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายในการหาขวัญกำลังใจแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นนักศึกษาอาจจะรู้จักคำว่าบนเฉยๆก็เป็นคำเดียวกับบนบานใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคำว่าบานนั้นก็สะกดบอใบไม้สระอานอหนูนั่นเอง
สะกดด้วยนั่นเลย ครับ ครับเราไม่แยกนะครับว่าบนคำหนึ่งบานคำหนึ่งเรารวมทั้งสองคำนะครับต่อไปข้อ3นะครับท่านผู้ฟังทั้งหลายรายการต่อไปนี้เป็นคำปราศัยจากหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ฟังให้ดีนะครับท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการต่อไปนี้เป็นคำปราศัยจากหัวหน้าพรรค ครูถามว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยทำหน้าที่อะไร ท่านผู้ฟังทั้งหลายทำหน้าที่อะไรฟังทวนอีกครั้งนะครับท่านผู้ฟังทั้งหลายรายการต่อไปนี้ เป็นคำปราศัยจากหัวหน้าพรรคถามว่ากลุ่มคำว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายทำหน้าที่อะไร โจทย์ข้อนี้เป็นการถามหน้าที่ของกลุ่มคำนะครับนักศึกษาครับ
หน้าที่ของกลุ่มคำในประโยคใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาน่าจะตอบได้เร็วนะคะอาจารย์ใจเดช
ใช่ครับใช่ครับ ครับ มีตัวเลือก4ตัวนะครับ1 ประธาน2ขยายประธาน3คำเรียก4ส่วนเติมเต็ม1ประธาน2ขยายประธาน3คำเรียก4ส่วนเติมเต็ม
ค่ะ โจทย์อยู่ที่คำว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายนะคะ มีตั้งหลายพยางค์ทีเดียว
ครับ สงสัยตรงไหนไหมครับ ว่าจะตอบไม่ได้
ดิฉันเชื่อว่า นักศึกษาตอบได้เยอะเลยค่ะข้อนี้
ว่า
ว่า ประธานนั่นแหละ
ถูกต้องครับ <laughs> ถูกต้องครับ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นประธานนะครับเพราะว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายฟังถูกไหมครับคือให้ฟังอย่างเดียวเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังเป็นประธานนะครับฟังอะไรครับอาจารย์พนอ ฟังคำปราศัยนะครับหรือฟังรายการนี้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยก็เป็นกลุ่มคำอะไร
ค่ะใช่ กลุ่มคำสรรพนาม
ทำไมอาจารย์พนอเฉลยว่ากลุ่มคำสรรพนามนักศึกษาตามทันไหมครับ
เพราะอาจารย์ใจเด็ดเคยสอนไว้ว่าให้ดูคำแรก
ถูกต้องแล้วคำแรกนะครับขึ้นต้นด้วยคำว่าท่านท่านเป็นบุรุษสรรพนามเพราะฉะนั้นผู้ฟังทั้งหลายเป็นส่วนที่เอามาต่อเพิ่มเติมขึ้นจึงกลายเป็นกลุ่มคำ
สรรพนามวล
สรรพนามหีรือสรรพนามวลีนะฮะกลุ่มคำสรรพนามหรือสรรพนามวลีนะครับ
ค่ะ
ข้อ3ก็เฉลยว่าประธานนะครับ ข้อ4นะครับทันไหมฮะ จงตั้งใจเรียนให้ดีเช่นเดียวกับพี่ของเธอ จงตั้งใจเรียนให้ดีเช่นเดียวกับพี่ของเธอ กลุ่มคำว่าเช่นเดียวกับทำหน้าที่อะไร จงตั้งใจเรียนให้ดีเช่นเดียวกับพี่ของเธอ คำว่าเช่นเดียวกับทำหน้าที่อะไรนะครับข้อ1เชื่อมคำกริยากับคำนาม ข้อ2เชื่อมคำนามกับคำนาม ข้อ3เชื่อมคำวิเศษกับคำสรรพนาม ข้อ4เชื่อมคำวิเศษกับคำนาม ทวนนะครับ เชื่อมคำกริยากับคำนามข้อ1ข้อ2เชื่อมคำนามกับคำนาม ข้อ3เชื่อมคำวิเศษกับคำสรรพนาม ข้อ4เชื่อมคำวิเศษกับคำนาม วิธีดูโจทย์ข้อนี้ในเมื่อถามคำว่ากลุ่มคำว่าเช่นเดียวกับ ก็แสดงว่าก่อนคำว่าเช่นเดียวกับคือคำว่าดีแล้วหลังคำว่าเช่นเดียวกับคือคำว่าพี่
พี่
ก็แค่พิจารณาว่าดีกับพี่เนี่ยเป็นคำอะไรก็จะได้คำตอบแล้วครับ
อ๋อ คิดแค่นี้เองนะคะ นักศึกษาคะ ไม่ต้องไปดูไกลๆเลย
ครับ
ประโยคจะยาวแค่ไหนดูแค่ตรงนี้ เพราะมันทำหน้าที่เป็นคำเชื่อม
ใช่ครับทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมครับอ้าวเราลองมาดูซิว่า จงตั้งใจเรียนให้ดีก็คือคำว่าดีถูกไหมครับจริงๆแล้วดีคำนี้
ค่ะ
มันเป็นคำวิเศษขยายแต่เราต้องมาดูประโยคว่าจงตั้งใจเรียน
ค่ะ
เรียนคำนี้เป็นคำอะไรแล้วครับเรียนยังไงเรียนให้ดีมีคำว่าให้ด้วย เพราะฉะนั้นดีคำนี้เนี่ย ไม่ใช่คำวิเศษแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นกริยา
เป็นคำกริยาครับมันเป็นคำกริยาบอกสภาพ
ทีนี้นักศึกษาอาจจะถามอาจารย์ล่ะค่ะ เอ๊ะ แล้วอย่างนี้คำว่าตั้งใจเป็นอะไรคะ
จริงๆแล้วตั้งใจเรียนเนี่ยนะครับตั้งใจเนี่ยเป็นกริยาซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องอธิบายต่อไปในเรื่องของคำกริยาแต่หมายความว่าการเรียนเนี่ยเรียนนี่คือหลักถูกไหมครับตั้งใจเรียนเนี่ยก็เป็นคำกริยาครับเป็นคำกริยาสองคำซ้อนกันอยู่ระหว่างตั้งใจกับคำว่าเรียน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจทำอะไรก็ได้นะตั้งใจเที่ยวตั้งใจนอนเพราะนั้นตั้งใจเป็นหลักเรียนเป็นคำกริยาตัวที่สองแล้วเรียนเป็นยังไงครับเรียนต้องเรียน
ค่ะ ให้ดีด้วย
ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีคำกริยาอยู่3ตัวคือมีคำว่าตั้งใจ
ค่ะ เรียนแล้วก็ดีค่ะ
เรียนแล้วก็ดี นะครับคราวนี้ทำไมคำว่าดีเนี่ยซึ่งเป็นคำวิเศษบอกลักษณะของดีชั่วอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมเป็นคำกริยาเพราะคำว่าดีในที่นี้เนี่ยเป็นอาการหรือเป็นสภาพที่เรามองเห็นในภาพรวมทั้งหมด
โอ้โห นักศึกษาคะ ถ้างงก็จดเอาไว้นะคะ จงตั้งใจเรียนให้ดี มีกริยาตั้ง3ตัวแน่ คือ 1 ตั้งใจ 2 เรียน 3 ดีนะคะ
ครับ ครับ ตรงนี้ถ้าหากว่านักศึกษายังสงสัยนะครับเดี๋ยวในภาคของคำกริยาเนี่ยครูจะให้คำอธิบายแบบละเอียดนะครับแล้วก็อาจจะย้อนกลับมาตรงนี้นะครับว่าเราเข้าใจตามนั้นใช่ครับ
ค่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ก็เฉลยว่าเช่นเดียวกับเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกริยาดี กับคำนามนะครับ
คำนามที่หมายถึงพี่
ว่า พี่ ครับพี่ครับคือมองแค่นี้บุพบทเนี่ยจะอยู่ระหว่างกลางของคำสองคำ ต่อไปข้อที่5นะครับเขาเฝ้ารอจนกระทั่งมะม่วงสุกหล่นลงมาประโยคนี้ มีกลุ่มคำอะไร เขาเฝ้ารอจนกระทั่งมะม่วงสุกหล่นลงมาประโยคนี้มีกลุ่มคำอะไร อาจารย์พนอช่วยกรุณาใบ้หน่อยสิครับว่าข้อความยาวอย่างนี้เรา
<laughs>
<laughs> จะใบ้ตรงไหนดีมะม่วงใช่ไหมเอ่ย
มะม่วงเป็นคำนาม
มะม่วงเป็นคำนามครับ
ค่ะ โอ้ คิดมาก
สุกหล่นสุก
สุกนี่เป็นกริยาแน่ๆเลย
หล่น นะเป็นกริยานะครับ
ค่ะ
เอ๊ะอะไรดีนะ
เพราะว่าเนี่ยใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเราเลย แต่พอให้วิเคราะห์เป็นประโยค เป็นข้อความ เป็นคำ เป็นกลุ่มคำ เอาแหละ เริ่มมีปัญหาเสียแล้ว
ครับอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอใบ้ให้นักศึกษาฟังนะครับฟังให้ดีนะครับมะม่วงสุกหล่นลงมาเนี่ยมะม่วงที่กำลังจะสุกหล่นลงมาเนี่ยอาการของมะม่วงสุกหล่นเนี่ยตรงนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่ามะม่วงสุกหล่นมะม่วงเป็นประธานถูกไหมครับ
ค่ะ
สุกหล่นเป็นพูดง่ายๆเลย
เป็นกริยาคือภาคแสดง
เป็นกริยาภาคแสดงมะม่วงสุกหล่นลงมาเนี่ยก็เป็นประโยคหนึ่งประโยค
ค่ะ
ถูกไหมครับคราวนี้ถ้าหากว่าเราจะเดาละข้างหลังเนี่ยมะม่วงสุกหล่นเป็นประโยคเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์พนอได้ย้ำแล้วนะครับว่าถ้าเชื่อมระหว่างคำกับคำต้องใช้
บุพบท
ถ้าเชื่อมระหว่างประโยคกับประโยค
สันธานค่ะ
ใช้สันธาน เราก็มองกลับขึ้นไปว่าเขาเฝ้ารอเป็นประโยคไม่เอ่ยเขาเฝ้ารอ
เขาเฝ้ารอ
เขาเป็นประธาน
เฝ้าเป็นกริยา
เฝ้ารอเลยครับ
เฝ้ารอเป็นกลุ่มคำกริยา
ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นถ้ามีกลุ่มคำกริยาแล้วเขาเป็นประธานด้วยอย่างเงี้ยซึ่งเขาเป็นคำสรรพนามถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาเฝ้ารอก็เป็นประโยคอันนี้
ค่ะ
มะม่วงสุกหล่นลงมาก็เป็นประโยค เราก็พบกลุ่มคำที่อยู่ตรงกลางก็คือจนกระทั่ง
จนกระทั่ง
ก็คือกลุ่มคำอะไรครับที่เชื่อมระหว่างประโยคกับประโยค
ก็สันธานวลีนั่นเองค่ะ อาจารย์คะถ้านักศึกษาเขาจะยังงงๆบ้าง
ครับ
เฝ้ารอเนี่ยต้องมีกรรมมารับไหมคะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องถามว่ารออะไรใช่ไหมคะ
ก็เฝ้ารอครับแต่ว่าการเฝ้ารอเนี่ยคือเรามองคำกริยาบางคำเนี่ยต้องมีกรรมนะครับ คำกริยาบางคำไม่ต้องมีกรรมซึ่งเดี๋ยวครูจะไปสอนให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของ
ในเรื่องของชนิดของคำ
คำกริยาแต่ว่าตรงนี้แค่เพียงว่าเขาซึ่งเป็นประธานของประโยคในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาซึ่งเป็นประธานเนี่ยทำอาการอะไรคำตอบก็คือเฝ้ารอเพราะนั้นเฝ้ารอจึงเป็นกริยา
ค่ะ ค่ะ
ประธานมีแล้วกริยามีแล้วก็กลายเป็นประโยคถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
มะม่วงเป็นประธานนะครับมะม่วงเป็นยังไงครับทำอาการอะไร
สุกหล่น
สุกหล่นลงมา
ลงมา
พูดรวมเลย
อันนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กำลังจะถามแทนนักศึกษาทีเดียวค่ะว่าสุกหล่นหรือต้องสุกหล่นลงมา
ถ้าสุกแล้วไม่หล่นก็ได้แต่กลุ่มคำนี้เขาใช้คำรวมหมดเลยว่าสุกหล่นลงมาเป็นกลุ่มคำกริยา
ค่ะเห็นชัดเจนเลยค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมะม่วงทำหน้าที่เป็นประธานสุกหล่นลงมาทำหน้าที่เป็นกริยาเขาเฝ้ารอก็เป็นประโยคมะม่วงสุกหล่นลงมาก็เป็นประโยครวมกันทั้งหมดก็กลายเป็น2ประโยคโดยมีกลุ่มคำสันธานเชื่อมเพราะนั้นโจทย์ก็จะถามว่าประโยคนี้มีกลุ่มคำอะไรข้อ1บุพบท
สันธานมาเชื่อม
ข้อ2สันธานข้อ3วิเศษ ข้อ4นาม
กลุ่มคำอะไรก็คือกลุ่มคำสันธานหรือถ้าจะพูดอีกอย่างนึงก็คือสันธานวลีนั่นเอง
นะครับ สันธานนะครับ ใช่ครับทวนตรงนี้นิดนึงเขาเฝ้ารอเป็นประโยค
ค่ะ
จนกระทั่งเป็นกลุ่มคำสันธานทำหน้าที่เชื่อมให้ต่อกับประโยคที่ว่ามะม่วงสุกหล่นลงมา
มะม่วงสุกหล่นลงมา
ครับ
โอ้โหในชีวิตประจำวันของเราพูดอะไรก็พูดไปเถอะแต่พอมาจะทำข้อสอบอุ้ย ต้องหยุดคิดมากมายแต่นักศึกษาคะถ้าเราตั้งใจคิดทำความเข้าใจให้ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นเราก็จะจำมันได้ตลอดไปและยิ่งฝึกซ้ำๆเป็นคนช่างสังเกตจดจำนำไปใช้นักศึกษาจะไม่พลาดเลยนะคะเพราะถ้าจำผิดตั้งแต่เริ่มต้นเราก็จะผิดอยู่นั่นแล้ว แล้วเวลาทำข้อสอบหรือถ้าจำเป็นจะต้องนำเรื่องราวของภาษาไทยไปใช้เราก็จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนและนักศึกษาอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะคะบางครั้งเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจผิด เข้าใจไขว้เขว แล้วก็เกิดผลเสียตามมาได้หลายอย่างทีเดียว วันนี้คงจะได้ตัวอย่างไปเพียงนี้ เพราะว่าเวลาหมดอีกแล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าคราวหน้ายังมีนะคะ
ครับ
การฝึกทำบ่อยๆ นักศึกษาจะเก่งขึ้นแน่นอน วันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาทุกท่านเพียงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ